เคยเป็นกันไหมครับ อยากออกกำลังกายนานๆ แต่หมดแรงก่อน ทั้งเหนื่อยง่าย หายใจไม่สะดวก ไอจนออกกำลังกายไม่สนุก มีอาการภูมิแพ้กำเริบ ไม่ว่าจะคัดจมูก คันตา หรือน้ำมูกไหล วันนี้ผมซุปเปอร์เล็กมีเคล็ดลับดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันนะครับ นี่เลยครับ ตัวนี้ครับ เบต้าเอ็กซ์พลัส หายใจโล่ง สบาย ส่วนผสมจากธรรมชาติยกระดับภูมิคุ้มกันที่ดี ระบบทางเดินหายใจทำงานได้ดีสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องอาการไอ หรือภูมิแพ้ ผมแนะนำเป็นตัวนี้ครับ เพื่อให้คุณออกกำลังกายได้อย่างต่อเนื่อง เพิ่มความอึดในการออกกำลังกาย ให้คุณออกกำลังกายได้นานขึ้นครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักกีฬามืออาชีพ หรือคนทั่วไปที่รักในการออกกำลังกาย อย่าปล่อยให้อาการไอหรืออาการเหนื่อยง่ายมาขัดขวางในการออกกำลังกายของคุณนะครับ เบต้าเอ็กซ์พลัส พร้อมที่จะเป็นคู่หูในการออกกำลังกายของคุณครับ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับ จากปกติกล่องละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้ลดเหลือกล่องละ หกร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าหากคุณซื้อ สี่ กล่องจากราคา ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ตอนนี้ราคาพิเศษครับ เหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นครับ แล้วมาสุขภาพดีไปกับผมนะครับ ผมซุปเปอร์เล็ก เลือกเบต้าเอ็กซ์พลัส ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เคยแพ้